เวลาต้องการอะไรแบบเนี้ยบอกมาดีๆได้ไหม
ราศีพฤษภปวดหัวเรื่องหนี้สินก็พยายามอย่าไปเพิ่มเติม หาเรื่องใส่ตัวมากกว่าเดิมเขาเรียกว่าเหมือนฝันร้ายนะ เดี๋ยวพอหมดกุมภาก็ค่อยมีทยอยเข้ามาแหละ ก็พยายามอย่าไปเพิ่มเติมเพิ่มหนี้เพิ่มสินอะไร พยายามมีกำลังใจไว้ก่อน มิถุนมีคนยัดเยียดจะเอาอะไรมาขายระวังเสียเงินฟรีๆนะมันแปลว่าไม่ได้ใช้หนึ่งสองคือเสียเงินฟรี ระวังนะไอ้ call center อะไรพวกเนี้ย หรือแบบซื้อของแล้วโดนปลอม ไม่ใช่ของแท้
แต่ก็แปลว่าเงินเขามีใช่ไหมเขาก็เลยโดน
เงินเขามีแต่ระวังโดนหลอกนั่นแหละ
ในทุกๆราศีมันก็มีวิธีเสริมว่าทำยังไงให้เราแบบรู้สึกคล่องขึ้นเนาะในแง่ของเงิน
อืม
อันนี้เห็นมีห้าไพ่เลยอะ
ใช่ เยอะหน่อยเรื่องเงิน มันเป็นเรื่อง relationship ด้วยองค์ประกอบของคนรอบข้างด้วย ตัวเราในการใช้เลยเยอะหน่อย จะมี Wheel of Fortune เขาเรียกโอกาสความสำเร็จจากรอบด้านรอบทิศทางกับ The Sun ก็คือโอกาสใหม่ๆ มากขึ้น connection ใหม่ๆ ใหญ่ๆ Empress ก็คือ connection นั้นเป็น connection ที่ดี มี value The World ก็คือไปได้ไกลต่างจังหวัดต่างประเทศต่างชาติต่างภาษามาหมด Lover ก็คือเมตตาเรารักเรา
รักเรา
ถ้าใช้นี้ก็เห็นผลชัดเจนเลยกู้ดวงขึ้นมา ไปต่อได้ไม่เหนื่อยมาก